ดูดิปวกกินถึงแบบลองเทดิหนู นี่น็อตนะครับโปรห้าจุดห้าหุยดูปวกกินดิ ไม่เหลือ ไอ้สวยๆอะอยู่ข้างล่าง
โอ้โห มันจะไปยังไง
นี่โอ้โห ปน อือหือ โอ้โห ปนมากนะครับปวกกินนี่แต่น็อตไม่เป็นไรนะอ่ะอันนี้นะครับโปรห้าจุดห้าโลนะครับนี่ตัวละห้าบาทนะครับชุดละยี่สิบนี่โอ้โหปกติตัวละสิบบาทมา โอ้โห นี่มาสภาพปวกนี้เลยมา มาใครจะเอานะครับก็มาเลยนะครับหรือว่าแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยนี่ ตัวละห้านะครับตัวละห้าชุดละยี่สิบยี่สิบนี่ใครเอาเยอะลดได้ไม่ต้องห่วงนี่ดูดิมันกินนะเบอร์สิบนะอันนี้เป็นเบอร์สิบนะครับ เล่นถ้าปวกกินขนาดนี้เลยมา โหดูดิ หมดเอาหนูจัดการเทกระสอบต่อไป นี่นะครับอืมใส่ไปอืม อืม หนูนี่มาเป็นดินเป็นเม็ดเลย นะอ่ะ
อ้าวอ้าว
ไว้
ทะลุออกมาทำไมเรา
เอาอืม
โอ้โห
อืม